อั้มอธิชาติทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์หลังน้องสาวแอฟทักษอรพูดแบบนี้ในรายการ เรียกได้ว่าถึงแม้จะผันมาทำหน้าที่พิธีกรก็ทำได้ดีมากๆสำหรับแอฟทักษอร พักสุขเจริญ ที่หลายๆคนเป็นห่วงว่าสาวแอฟนั้นจะทำได้ไหม แต่ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวกลับทำได้ดีเกินคาดอีก ทั้งยังมีไหวพริบด้านการเป็นพิธีกรสุดๆ ล่าสุดได้แขกรับเชิญสายฮาอย่างบอลเชิญยิ้ม และน้าค่อมชวนชื่นมาเรียกเสียงฮาในรายการในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งงานนี้ด้านบอลเชิญยิ้มได้บอกให้แอฟทักษอรทำหน้ามันๆ สาวแอฟก็ยิ้มหวานกลับมา จากนั้นด้านบอลเชิญยิ้มเลยบอกว่าเคยมันไหมในชีวิตนี้ ด้านสาวแอฟรีบสวนกลับทันทีว่าไม่ได้มันมานานและ ซึ่งงานนี้ทำเอากรี๊ดกันทั้งสตูดิโอเลยทีเดียวกับคำตอบของสาวแอฟ ซึ่งงานนี้สาวแอฟก็ได้โพสต์คลิปช่วงดังกล่าวลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว
เคยมันไหมฮะชีวิตคุณ
ไม่ได้มันมานานแล้ว
ทางด้านพี่ชายคนสนิทอย่างอั้มอธิชาติชุมนานนท์ถึงกับทนไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของสาวแอฟเอาไว้ว่า ตาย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 ไม่ได้มันมานานแล้วค่ะ เรียกได้ว่าสาวแอฟแอบมีมุกตลกกับเขาด้วย ถ้าชอบข่าวนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนะคะ หากมีคำใดออกเสียงไม่ชัดเจนก็ขออภัยด้วย เราจะพัฒนาและปรับปรุง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุข ขอบพระคุณค่ะ